อาจารย์ครับนี่คำถามจากแถวอยุธยาคลองตะเคียนบอกว่าที่แถวคลองตะเคียนเขาทำกุรบานหลังออกอีดกัน15 วัน ไม่รู้แล้วเขาว่าอย่างเงี้ยมันจะได้หรือเปล่าแล้วการเชือดกุรบานมีกำหนดกี่วันกันแน่
อีดไหนอะ
ไม่รู้
คือถ้าเป็นเรื่องอากีกอฮ์อาจารย์อะห์มัดที่เราคุยกันไปในตอนแรกนะอากีกอฮ์เนี่ยคือการเชือดเมื่อได้ลูกได้หลาน
ครับ
ครบ7วัน มันก็มีหะดีษที่มาบอกว่าถ้า7แรกไม่ได้ก็7ที่2 7ที่2ก็คือวันที่
ครับ
14นับณวันคลอดถ้า 7 2ไม่ได้ก็7
ครับ
3 7 3คืออะไร
21
21แต่ปรากฏว่าหะดีษที่มาใช้อ้างอิงบอก7 2 7 3เนี่ยมันเป็นหะดีษดออีฟ
อ๋อ
เพราะงั้นอธิซอฮีฮ์ก็คือเชือดอากิกอทำอากิกอเมื่อครบวันที่7ก็จะเข้าใจผิดหรือเปล่าที่ไปเอา
7 แรก 7
เกี่ยวกับเรื่องของอากิกอแล้วก็ไปอ้างอิงอยู่กับหะดีษดออีฟอันเนี้ย
เลื่อนได้
เพราะกุรบานไม่มีนะ
พระกุรบานไม่มีเลื่อนเลยนะ
ไม่มี
อยู่ใน4 วันเนี่ย
คื อถ้าเลื่อนล่าไปได้ก็เลื่อนก่อนได้สิ เลื่อนขึ้นมาเอาเชือดก่อน
ไม่ได้
เดี๋ยววันอีดจะไม่สะดวกไม่ได้มันต้องฟาซอลลีร็อบบิกะวันฮัดเชือดใน
ไม่ได้
อะไรหลังละหมาดแล้ว
ครับ
ละหมาดก่อนแล้วก็ค่อยเชือดแล้วก็ระยะเวลาการเชือดก็คือ วันอีดใหญ่หลังจากละหมาดแล้วก็หลังจากนั้นอีก3วันซึ่งเรียกว่าอายามตัชริกในปีหนึ่งแค่4วันเพราะงั้นวันที่15ไม่เรียกว่ากุรบาน
ครับ